สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ จ้แดงสิรวมเลขเด็ดให้ท่านผู้ชม รวมเลขวิ่ง รวมเลขคัดสรรแล้ว รวมเลขเด็ดตัวเด่นเด่นเด็ดเด็ดงวด 16 พ.ค. 67 ค่ะ รวมตัวเด็ดๆ มาให้เนาะค่ะเนาะ สร้างคมค่ะ สร้างคมเพิ่นกะให้ที่ 8 เนาะ 8 9 นี่รวมเลขเด็ดมาให้เด้อค่ะ เลขวิ่ง เลขวิ่ง อ้าว คนตระกูลแสนสุข วิ่ง 7 ค่ะ 7 กับ 2 นี่คือเลขเด่น จับใส่กันได้ไหม 8 87 82 97 92 ได้ไหม พิจารณาค่ะ แล้วก็อีก หนุ่มขอนแก่นให้ 6 กับ 7 ค่ะ หนุ่มขอนแก่นให้ 6 กับ 7 เนาะ ให้ 7 กับ 6 นะ หนุ่มขอนแก่น อ้าว จะได้กี่แต้มนะ สำหรับบนนะคะ บน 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 ล่างได้ตัวใดแถวมีเวลาพ่อได้สรุปล่าง แล้วก็แม่กัลยา 9 กับ 3 เนาะค่ะ 9 กับ 3 แม่กัลยานะคะ เดี๋ยวจะมาเอาล่างที่หลังเนาะ คุณเอกชัย จะมี 9 มี 3 มี 0 0 ค่ะ แล้วก็เซียนหนองคายเลขล่างว่าท่าน เดี๋ยวเลขบนก่อนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ไม่มีสามตัวนี้ เลขแม่สารคามน่าจะเป็น 7 กับ 5 นะคะ 7 กับ 5 บ่ลง 7 กับ 5 7 กับ 5 ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสูตรถูกหวย ก็คือ 3 9 6 ค่ะ เฮาสิมานับเบิ่งว่าคะแนนใดมันสิมาแฮงค่ะ สำหรับเลขวิ่งเนาะค่ะ แม่สว่างน่าจะเป็น 9 กับ 5 เนาะ 9 กับ 5 นะคะ แล้วก็เซียนหนองคายวิ่งบ่เคยหลุดเด้อค่ะ 7นะคะโอ้ย7กับ0 7กับ0เพิ่นคนสู้ชีวิต6กับ7ค่ะ6กับ7เนาะ ใส่นี่ก็ได้ แล้วก็ คนวางแสน บ่ได้วิ่ง หวยตุตะ8นี่เพิ่งจะมี8 8กับ3ค่ะ8กับ3หวยตุตะเป็นได้ทั้งล่างทั้งบนเด้อตัวนี้นะ เป็นได้ทั้งล่างทั้งบน เป็นได้ทั้งล่างทั้งบนนะคะนะ มาตัวใด ล่ออีกของผู้ใดอีก เลขแม่สาว แม่สาวมา1เนาะ มา1หวยไม่มีหวยมีที่มา โอ้ย หวยมีที่มา ค่ะ ตัวใดมาหลายก็มู0ค่ะ0 0ตัวเดียว วิ่ง0ตัวเดียว เลขเด่นมาตัวเดียวคือ0นะคะเนาะ <coughs> น่าจะเบิดแล้ว เฮามาเบิ่งกันว่า8มีแค่2มี2ตัว3มี4ตัว3มี4ตัว3มี4เอาคะแนน3คะแนน3 1 2 3 4 5 9เด่นสุดเนาะค่ะ9เด่นสุด9มาหาตัว3 1 2 3 4 3มี4ตัว9 1 2 3 4 5 9มี5ตัว มี5วันนี้7 1 2 3 4 7มี4ตัว7มี4เอา รวม7มี3สรุปแล้วเด่นงวดนี้ก็คือมี3มี9มี7เด่น6มี1 2 3 6มี3ตัวค่ะ 0 0มี3 0มี3ตัว0มี3ตัว เอาเด่นสุดๆก็คือ9ค่ะ แต่ว่าถ้าเจ้าไม่ให้มา9มันจะมีมา3ทันทีว่ามันจะมา0ทันทีเนาะค่ะเนาะ0มาแห้ง3 9มาแห้ง ต่อมาก็เป็น3ต่อมาก็เป็น7ต่อมาก็เป็น0 0นี้มีโอกาสมาได้พอๆกันกับ9เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะคือเลขเด่นค่ะท่านผู้ชม สำหรับเลขล่างได้อวันนี้ ล่าง จะให้ล่างไปด้วยกันเลยสรุปแล้วมี เด่นสุดบนก็คือ9มี9มี3มี7ค่ะ เด่นตัวรองลงมาก็คือ0กับ6คะแนนเท่ากันมะ6มี2ตัวนี้6มี2 0กับมี3โอ้ย0มี3 6มี3เด่นสุดคือ9คือ3คือ7ค่ะ7กับ3คะแนนซ้ำกัน9มาเด่นสุด9 3 7 0 6 5ตัวเด่นสุดๆค่ะท่านผู้ชมเนาะเอามาเบิ่งข้างล่างเนาะค่ะบัดนี้ เด่นล่างเนาะค่ะบัดนี้ เด่นล่าง เด่นล่าง งวด16 พ.ค. 67ค่ะ เด่นล่าง0กับ7ของเซียนหนองคายเป็นได้ทั้งบนทั้งล่างด้วยค่ะเซียนหนองคาย ก็ สร้างคมก็ เป็นได้ทั้ง บนทั้งล่างสังคมเนาะ คนตระกูลแสนสุข ล่างก็คือ7กับ2เป็นได้แต่ว่า ขอนแก่นวิ่ง6ค่ะ วิ่ง6ตัวเดียวข้างล่าง แล้วก็คุณกัลยา8 8กับ9 8กับ9ค่ะ แล้วก็ คุณเอกชัยหาตัวเดียวค่ะ5ตัวเดียว ข้างล่าง เซียนหนองคาย8ตัวเดียวค่ะ ก็เปลี่ยนมาแห้งหัวนี้ เดี๋ยวล่อหวยที่พ่อมีจะมา ล่างไม่มี3ตัวนี้ก็จะเป็นได้ทั้งบนทั้งล่างน่าจะเป็น6นะคะ จ้แดงมั่นใจว่า6เพราะ3ตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยติด6นี่6แน่ๆเลย แล้วก็ คนสู้ชีวิตนี่ก็ ให้เด่น เจาะ หาตัวล่างให้ใส่ค่ะท่านผู้ชม ตัวล่าง8กับ3ก็เป็นได้ทั้งบนทั้งล่างค่ะ นะ ของตุตะ แล้วก็ อาจารย์กล้วย5กับ7ค่ะ5กับ7เนาะ5กับ7นี่ดีกว่า0ตัวเดียวเป็นทั้งล่างทั้งบนนะคะ0ตัวเดียวเนี่ย เป็นทั้งล่างทั้งบน เจ้ารับกิน9กับ0เขาจะปล่อยให้มาตัวหนึ่งค่ะ ล่างน่าจะ เบิดละค่ะสำหรับเส้นเลขล่างว่ามี8มี4ตัว8มี4ตัวค่ะ9 2ตัว7 2ตัว6 2ตัว5 2ตัวเอาแต่อย่างละ2มีแต่8 4 4คะแนนเนาะ0มี2ตัว9มี2ตัว7มี2ตัว6มี2ตัว5มี2ตัว3มีตัวเดียวว่ะข้างล่าง3มีตัวเดียว ค่ะ เอามาได้ที่แน่ๆกับ8 8คะแนนหลายกว่านอกนั้นก็มาอย่างละ2ตัว สิใส่ ติด8 2บ่มีนะคะงวดนี้ เนาะแต่ว่าหลายๆคนเพิ่นก็ให้มาติด2อยู่เด้ จัง8 2 9 2ก็น่าจะเป็นบนบ่ <coughs> เอาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ จ้แดงก็ให้ข้อมูลมาเพียงเท่านี้ตามเซียนตามอาจารย์ที่เพิ่นให้มาค่ะขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยไปนำกันสั่งซื้อครีมมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นในหน้าจอนะคะ0928892568ครีมสีสบู่สีส้มลดฝ้ากระจุดด่วนด่างดำสูตรสีขาวหน้าสดใสนุ่มนวลและดูอ่อนวัยบ่ใส่ตอนนี้สีใส่ตอนใดคะเนาะบ่ใส่ตอนนี้ตอนหน้าบ่มีโอกาสได้ใส่12ออยพัดบำรุงร่างกายบำรุงสายตาบำรุงผิวพรรณบำรุงเส้นผม ข้อสำคัญบ่งบอกที่ดวงตาค่ะจุดเน้นที่ดวงตาหัวใจตับอ่อนนะช่วยให้เป็นเบาหวานไม่ขึ้นตานะคะ452ชิ้น903ชิ้น 1,200 บาทนะคะ เฮาให้ราคาเฮาลดราคาให้สำหรับคนที่ซื้อเข้ามาหลายเนาะ3ตัวนี้น่าสิดีขึ้นแต่กินกระปุกแรกว่าท่านเบิดเพิ่นก็ว่าตาเพิ่นดีแล้วค่ะเนาะตัวนี้คือกันกินบ่ท่านเบิดเพิ่นก็ว่าเพิ่นย่างได้แล้วเนาะแคลเซียมแคแม็กแก้ปวดกระดูกนะคะ ดีกว่า ทุกอย่าง นี่ค่ะ ดีกว่าที่เราไปกินตามไอ้นั่น ก็บ่บอกจะเว้าดอกมันเป็นสถานที่ดูแลเฮาแต่ว่า ดีกว่าแน่นอนค่ะดีกว่าแน่นอนเนาะ ดีกว่าแน่นอนดีกว่า เอาท่านผู้ชม8คือตัวเด่นล่างนะคะเด่นล่าง เจ้แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ